รายการนานาวาไรตี้ ไอเดียดีประเทศไทย รู้เรื่องเมืองไทยมากกว่าใครถ้าได้ดู
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับนุชเป็นประจำนะคะในรายการนานาวาไรตี้ไอเดียดีประเทศไทยนะคะเวลาดีๆแบบนี้ค่ะ 7:30 ถึง 8 โมงค่ะทางช่อง MV Star Channel นั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมเคยสงสัยใช่ไหมล่ะคะว่าเงินกับความสุขใช่เรื่องเดียวกันหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะแต่ว่าเงินเนี่ยทำให้เรามีความสุขได้ใช่ไหมล่ะคะ วันนี้นะคะคุณผู้ชมเราก็จะพาคุณผู้ชมไปหาความสุขเช่นเดียวกันค่ะในช่วงของเช้านี้มีธรรมะนั่นเองนะคะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะไปที่สำนักสงฆ์เขาสุนโมนะคะของพระอาจารย์ตีเล็กค่ะซึ่งที่นั่นนะคะเขากำลังทำที่อบสมุนไพรอยู่นะคะใครที่มีปัญหาในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะสามารถไปที่นี่ได้นะคะ และที่ที่2ที่เราจะพาคุณผู้ชมไปนะคะนั่นก็คือที่สงขลาค่ะภาคใต้นั่นเองนะคะจะไปที่สำนักสงฆ์ต้นเรียบนะคะของหลวงปู่ทวด ซึ่งที่นี่นะคะเขาบอกว่ามีการฝังรกของหลวงปู่ทวดอยู่ด้วยนะคะแต่ว่าจะเป็นไงนั้นนะคะตามพี่ติไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं।
นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภัคควา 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 วันนี้รายการนานาวาไรตี้ไอเดียดีประเทศไทย ยังอยู่ที่ภาคใต้หน้าที่แห่งนี้ สำนักสงฆ์ต้นเลียบ อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา หลายคนคงยังไม่รู้ว่าที่นี่เป็นบ้านเกิดเป็นสถานที่ฝังรกหลวงปู่ทวดมีสามีภรรยาชื่อ นายหูนางจันได้คลอดบุตรชายนามว่าเด็กชายปูนายหูได้นำรกมาฝังไว้ที่โคนต้นเรียบใหญ่ทางทิศเหนือซึ่งปัจจุบันคือสำนักสงฆ์ต้นเลียบ ต้นเลียบนี้ต้นใหญ่โตมากอายุประมาณ500ปี ปัจจุบันมีพระอาจารย์วรัญญูยโสธโรเป็นเจ้าอาวาส นี่แหละจึงเป็นที่มาของวัตถุมงคลรุ่นศรัทธาชนะมาร และงานพุทธาภิเษกเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 4 กันยายน พุทธศักราช 2555 นั่งปกอธิษฐานจิตโดยพ่อท่านเอียดวัดโคกแย้มจังหวัดสงขลา พระอาจารย์ภูสิทธิ์วัดพุตูจังหวัดสงขลาพระครูปัญญาพิสารวัดพระโคสงขลา พ่อท่านคอยวัดภูเขาทองสงขลา ท่านเจ้าคุณผันวัดสายขาว โดยมีแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ และพลตำรวจตรีสุวิทย์เชิญสิริเป็นประธานงานในครั้งนี้
ปัญญาปันโน กาย วิสารตยานะสัมปันโน อนันตราย วิสารตยานะสัมปันโน กัมมเตสนายวิสารตโย ปฏิสัมภิทายานะสัมปันโนปเปตกตานิโรธิปฏิสัมภิทายานะสัมปันโนปเปตกตาปฏิปันนปฏิสัมภิทายานะสัมสมันตจากุสัมปันโน ทิปจักขุสัมปันโน ปัญญาจักขุสัม
อาตมาก็จะขอกล่าวถึงองค์สมเด็จหลวงปู่ทวด ซึ่งเป็นพระอริยสงฆ์ มีความสำคัญรูปหนึ่งในยุคของกรุงศรีอยุธยา ซึ่งหลวงปู่ทวดเนี่ย ตามธรรมดาไม่มีใครรู้จัก บุคคลที่ทำให้หลวงปู่ทวดเป็นที่รู้จักเลื่องลือขึ้นมาก็คือต้องยก ความดีความชอบให้กับหลวงพ่อทิมวัดช้างให้ เป็นผู้ ที่ได้ปลุก ให้พุทธบริษัททั้งหลายได้รู้จักพระอริยสงฆ์รูปนี้ขึ้นมา พอเราเริ่มรู้จักเราศึกษาประวัติของท่านสืบต่อไป ว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยท่านเป็นมาอย่างไร ท่านเป็นพระภิกษุรูปหนึ่งที่มีบันทึกอยู่ในพงศาวดารของกรุงศรีอยุธยา ว่าท่านเป็นผู้ที่ เป็นพระภิกษุหนุ่มที่สามารถกู้บ้านเมือง ในยุคของพระเจ้าเอกาทศรส ที่แปล พระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์ โดยที่ เหล่าพราหมณ์จากประเทศศรีลังกาได้มา ท้า ถ้าพระภิกษุสงฆ์ซึ่งเป็นนักปราชญ์ในประเทศสยามของเรา ไม่สามารถแปลพระไตรปิฎกได้ เขาก็จะยึดเมือง แต่ถ้าแปลได้เขาจะมอบสมบัติทั้งลำเรือที่เขาพามาจากศรีลังกา ในสมัยนั้นไม่มีพระภิกษุรูปใดกล้ารับ การแปล นอกจาก หลวงปู่ทวดของเรา ซึ่งเป็นนักปราชญ์ไปจากแดนใต้ ไปอยู่นักกรุงศรีอยุธยาเพื่อศึกษา วิชาการต่างๆสืบต่อไป ท่านเป็นรูปหนึ่งที่กล้าออกไปแปล และท่านก็ทำให้พระภิกษุสงฆ์ของเราเนี่ยไม่ขายหน้าแก่ประเทศ ต่างๆโดยท่านสามารถแปลพระไตรปิฎกได้ทั้งหมดซึ่ง เขียนจารึกอยู่ในแผ่น ทองคำขนาดใบมะขาม ท่านสามารถบอกได้อีกด้วยว่า พราหมณ์ทั้ง7คนที่นำ พระไตรปิฎกที่จารึกอยู่เนี่ย แอบซ่อน อักษรจารึกไว้ในมวยผมของตนเอง ให้เหล่าพราหมณ์เหล่านั้นได้นำแผ่นจารึกนั้นออกมา ประวัติศาสตร์อันนี้เองจึงเป็นที่ปรากฏชัดบันทึกอยู่ในพงศาวดาร พอเรามาสืบดูกันจริงๆแล้วท่านก็คือคนจังหวัดสงขลา ในปัจจุบันนี้ ได้ไปสร้างความเจริญ พัฒนา วัดพระโคก็คือวัดสุวรรณมาลิก เจดีย์ทอง ให้เกิดความฟื้นฟูรุ่งเรืองจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ที่มีการพัฒนามาโดยตลอด และท่านก็ตามความเชื่อ ภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าโละ โละไปจากวัดพระโคคือหายไปเป็นดวงไฟขนาดใหญ่2ดวง ในสมัยนั้นเพราะว่ามีสามเณรรูปหนึ่งมาถามว่าดอกไม้นี่คือดอกอะไรหลวงปู่ทวดสามารถตอบได้ว่าเป็นดอกไม้สวรรค์ ก็เลยหายไปจากวัดพระโคไปปรากฏเดินธุดงค์อยู่แถวเขาเรียกว่า เขตลังกา ก็คือเขตของมาเลเซียบ้างเขตชายแดนตรงนั้นบ้าง ปีนังเปอร์ลิสแล้วก็อยู่แถวปัตตานี ทีนี้ ประวัติศาสตร์อันนี้เองจึงทำให้เราทุกคนทุกท่านย้อนกลับไปนึกถึงว่า ยังมีพระอริยสงฆ์รูปหนึ่งที่ทำความสำคัญแก่ประเทศ ยิ่งในปัจจุบันนี้ความเชื่อความสักการะเคารพที่มีต่อองค์หลวงปู่ทวดไม่เฉพาะคนไทย ชาวมาเลเซียก็ดีชาวสิงคโปร์ก็ดีชาวจีนต่างๆก็ดี ให้ความเคารพให้ความศรัทธาในองค์หลวงปู่ทวด เพราะความเชื่อส่วนหนึ่ง กล่าวว่าหลวงปู่ทวดก็คือองค์พระศรีอริยเมตไตร ที่จะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่5ในภัทรกัปนี้ ทีนี้เองพุทธบริษัททั้งหลาย เราเนี่ยเมื่อกราบไหว้พระ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นพระธรรมจงกราบให้ถูกธรรมะ กราบให้ถูกธรรมะถูกธรรมะอย่างไร บุคคลไหนก็ตามที่แขวนพระ ถ้าแขวนพระและทำชั่วอย่าไปแขวน แขวนพระและจงทำดี ทำดีพระจะรักษาทำชั่วพระไม่รักษา องค์หลวงปู่ทวดก็เช่นเดียวกันไม่ต้องแขวนท่านเพียงแค่รำลึกนึกถึงด้วยพระคาถาง่ายๆ ที่เขียนอยู่ว่านะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ท่านก็รักษาเราแล้วคุ้มครองเราแล้วแต่สำคัญที่สุดคือเราต้องทำดี ความดีย่อมรักษาบุคคลผู้ประพฤติดี อันนี้เองและสำหรับวันนี้โอกาสนี้ที่เราได้มายังณ สำนักสงฆ์หรือว่าที่พักสงฆ์ต้นเลียบ ก็เพื่อมาฟื้นฟูให้เราได้รู้จักจุดกำเนิดว่าก่อนที่จะเป็นหลวงปู่ทวด ในอดีตที่มี ความสำคัญต่อประเทศชาติ และโด่งดังอยู่ในปัจจุบันนี้จุดกำเนิดก็คือสำนักสงฆ์ต้นเลียบ ซึ่งเป็นสถานที่ฝังลกของเด็กชายปูก่อนที่จะเป็นหลวงปู่ทวด ประวัติศาสตร์อันนี้เองที่เราทุกคนทุกท่านส่วนมาก จะขับรถแล้วก็ผ่านไปจุดวัดพะโคะ ก็เลยเจริญพรทุกท่านว่า เราหันมามองความสำคัญจุดเริ่มต้นก่อน ทุกคนมีจุดกำเนิด ถ้าใครก็ตามลืมจุดกำเนิดของตนเองบุคคลนั้นจะไม่เจริญ เราก็เช่นเดียวกันในเรา พุทธบริษัทและก็สานุศิษย์ที่มีความเคารพ ในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเคารพในองค์หลวงปู่ทวด เราก็ได้มาค้นคว้าหาจุดกำเนิดโดยในครั้งนี้ แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์พร้อมคณะทำงานและพุทธบริษัททั้งใกล้และไกล ก็ได้มาฟื้นฟูและก็จะได้สร้างวิหาร หลวงปู่ทวดเพื่อจะเป็นถาวรวัตถุให้คนได้มาศึกษาว่าจุดแหล่งกำเนิดของหลวงปู่ทวดอยู่ณที่ใด จึงเจริญพรฝากไปยังพุทธบริษัททุกท่านที่รับชมรายการอยู่ ว่าถ้ามีโอกาส ก็มากราบสักการะ จุดเริ่มต้นของหลวงปู่ทวด และเราจะ ได้รู้ความเป็นไปว่าของพระอริยสงฆ์รูปหนึ่งที่มีความสำคัญต่อประเทศต่อโลก จะได้ นำไปเป็นข้อประพฤติปฏิบัติสืบต่อไป ข้อคิดปัจจุบันทุกคนเนี่ยตอนนี้ มักจะบ่นว่า เศรษฐกิจไม่ดี ภาวะของสังคมเนี่ย มันวุ่นวาย อาตมาอยากจะให้ทุกคนกลับมามองดูตนเอง มองดูตนเองในลักษณะใด ก็คือในลักษณะว่าเราไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะเป็นรัฐบาล ฉันมีความขยันทำงานฉันรู้จักเก็บรู้จักใช้รู้จักจ่าย ชีวิตของเราก็ไม่เดือดร้อนแล้วก็ขอเจริญพรว่าให้ทุกคนขยันรู้จักใช้รู้จักจ่ายรู้จักเก็บชีวิตก็จะมีความสุข ใครจะเป็นอะไรช่างหัวก็เถิด ใครจะวุ่นวายใครจะซื้ออะไรช่างหัวก็เถิด เราเป็นของเราอย่างนี้ขยัน อดทนประหยัด แล้วชีวิตของเราก็จะมีความสุขไปตามอัตภาพก็ขอเจริญพร
สำนักสงฆ์ต้นเลียบนี้ตั้งอยู่ บน อำเภอสทิงพระ ตำบลดีหลวงหมู่ที่1สำนักสงฆ์ต้นเลียบนี้เป็นบ้านเกิดและเป็นที่ฝังโลกของหลวงปู่ทวด ซึ่งตรงส่วนนี้จะเป็นสวนจันทร์ สวนจันทร์จะเป็นพื้นที่ที่เป็นบริเวณ ที่เป็นบ้านเกิดของหลวงปู่ทวด สมัยก่อน ปัจจุบันนี้ไม่มีสิ่งปลูกสร้างใดที่หลงเหลืออยู่แล้วมีแต่ต้นเลียบ ที่เป็นที่ฝังโลกของหลวงปู่ ต้นเลียบนี้เป็นสกุลเดียวกับต้นโพต้นไทร มีอายุประมาณเกือบ500 ปี ทางสำนักสงฆ์ต้นเลียบได้มีการพุทธาภิเษก หลวงปู่ทวดรุ่นชนะมารศรัทธาชนะมาร เพื่อหา ทุนสมทบ สร้างวิหารหลวงปู่ทวด ขอเชิญญาติโยม และคณะผู้มีจิตศรัทธา มาทำบุญที่สำนักสงฆ์ต้นเลียบ เพื่อช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและ สิ่ง ที่ยึด จิตใจของ ชาวไทยคือหลวงปู่ทวด ที่มีแต่คนศรัทธา กันมากมายขอให้มาร่วมกันทำบุญทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในตรงนี้เจริญพร
สำหรับวันนี้นะคะที่มาสร้างหลวงปู่ทวดรุ่นชนะมารเนี่ยต้องบอกว่า มีที่มาสองอย่าง อย่างแรกเลยก็คือตอนที่เริ่มทำงานภาคใต้นะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสไปอินเดีย พอไปอินเดียเนี่ยทำให้เรารู้สึกบางอย่างในประเทศไทยว่าศาสนาพุทธเนี่ยหายไปจากอินเดียแต่มาปรากฏอยู่ที่ประเทศไทย แสดงว่าประเทศไทยต้องมีดีอะไร ก็เลยมาตามหาว่าพระ ของไทยเราที่ย้อนหลังแบบเป็นตัวเป็นตนเนี่ย คือใครก็พบว่าเป็นหลวงปู่ทวดอันนั้นคือ เรื่องที่หนึ่งนะคะส่วนอันที่สองเนี่ยก็คือในการแก้ปัญหาภาคใต้เนี่ย ท่านเจ้าคุณพระราชรัตนรังสีที่อินเดียเนี่ยท่านก็ได้บอกไว้ว่า ให้ไปที่อินเดียแล้วท่านก็พาไปที่เมืองนาลันทาค่ะ พอพาไปที่เมืองนาลันทาเนี่ยมันเห็นบางอย่างว่า ความจริงแล้วประวัติแบบเนี้ยมันเกิดมาแล้วที่อินเดียก็คือชาวพุทธเต็มไปหมดเลยเป็นหมื่นแต่ว่าโดนนักรบมุสลิม200กว่าคนบุกมาแล้วก็ฆ่าหมดวัด มันอยู่ที่วิธีคิดค่ะเพราะนั้นพอกลับมาในพื้นที่เนี่ยเราก็มองเห็นทันทีว่า พุทธอ่อนแอ นะคะพอพุทธอ่อนแอเราก็เลยมาตามหาว่าศาสนาพุทธมีนานหรือยัง มันก็เลยมาประจบกันค่ะก็คือหลวงปู่ทวดคือพระที่เก่าแก่ที่สุดคือภาคใต้ ที่ที่จำพรรษาของท่านเนี่ยคือวัดพระโค วัดพระโคเนี่ยมีมา 2,000 ปีไม่มีใครเก่ากว่านี้อีกแล้ว มันก็เลยทำให้เราอยากจะพูดง่ายๆเหมือนกู้ประวัติอะค่ะทำยังไงให้คนไทยเนี่ยได้ รู้ว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยไม่ใช่สักแต่จะห้อยและปลอดภัย แต่จะต้องรู้ที่มาที่ไปสำคัญอย่างไรแล้วก็ช่วยกันทำนุบำรุงศาสนา มันก็เลยมาเจอ สำนักสงฆ์ต้นเลียบซึ่งไม่มีใครรู้จักเลยค่ะว่าเป็นที่เกิดหลวงปู่ทวด ไปวัดพระโครู้จักบ้างแต่ก็ไม่มากสรุปแล้วก็คือพอนอก3จังหวัดชายแดนภาคใต้ คนไทยจะรู้จักหลวงปู่ทวดก็คือวัดช้างให้แต่ไม่รู้ที่มาที่ไป นั่นเป็นที่มาที่ทำอย่างไรจะได้พลังทั้งสอง ทำอย่างไรจะทำให้พลังแห่งพุทธศาสนากลับมาเข้มแข็งนอกจากเพื่อภาคใต้และเพื่อประเทศไทย เราก็เลือกที่จะทำบุญที่นี่นะคะซึ่งตอนแรกเนี่ยก็กะจะทำกฐินนะคะเพราะว่ามันดูโทรมอยากจะสร้างใหม่ ก็ปรากฏว่าหลังจากที่คุยกันไปเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนอย่างในห้องนี้ค่ะ ก็เป็น นักธุรกิจคนหนึ่งซึ่งก็ได้ดิบได้ดีแล้วก็เอากลับมาถวายเป็นความกตัญญูซึ่งใหญ่มากเลย มันก็มาประจวบกันพอดีกัน วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้คนไทย หากจะห้อยหลวงปู่ทวดขอให้นึกถึงประวัติพระองค์ท่านให้นึกความดีงามรวมทั้งนึกไปถึงพระพุทธศาสนาที่อยู่ในประเทศไทยอยู่ไม่ได้ถ้าพระมหากษัตริย์ไม่ได้ดูแลแผ่นดินนี้ไว้ค่ะ
โดดเด่นเกินสมัยเหนือใครสุดหยั่งลึก จารึกความทรงจำมาแสนนาน ศรัทธาชนะมารคือรุ่นเดียวโดดเด่น หลวงปู่ทวดสำนักสงฆ์ต้นเลียบ สุดเฉียบเกินบรรยาย หาบูชาได้ตั้งแต่บัดนี้ โทร 0877303023 0873927985 0873999944 เพื่อสมทบทุนสร้างวิหารหลวงปู่ทวด บูรณะสำนักสงฆ์ต้นเรียบ หรือจะทำบุญผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย สาขาสทิงพระเลขที่ 923-0208957 ชื่อบัญชีพระอาจารย์วรัญญูยโสธโร โรงแรมเอทัสไม่จำกัดการพักผ่อน ยกระดับการนอนไม่เหมือนใคร โทร 02-618-9000 www.etashotel.com
เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมโอ้โหวันนี้เต็มอิ่มกับสาระดีๆกันไปแล้วนะคะ ช่วงนี้โหหมดเวลาแล้วจริงๆค่ะ เป็นช่วงท้ายของรายการแล้วนะคะ แต่ว่าที่คุณผู้ชมเห็นสถานที่สวยๆแบบนี้นะคะ ที่นั่งอยู่นี้นะคะ ก็เป็นห้องพักห้องหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในโรงแรม A-Touch นั่นเองนะคะโหสวยมากๆ ห้องน่าอยู่มากๆนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถที่จะมาพักที่นี่ได้นะคะ อยู่ที่ซอยร่วมฤดีนั่นเองค่ะ วันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะสามารถติดตามชมรายการนานาวาไรตี้ไอเดียดีประเทศไทยได้นะคะ ทางช่อง MV Star Channel ค่ะ ในเวลา 7 โมงครึ่งถึง 8 โมงนะคะ และรีรันเช้าวันจันทร์นะคะตี 5 ครึ่งถึง 6 โมงนั่นเองนะคะ หรือว่าใครชมไม่ทันนะคะ สามารถดูย้อนหลังได้นะคะ ที่ YouTube นะคะ ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ ต้องขอขอบคุณน้ำผึ้งแท้พร้อมดื่มตาบีบีนะคะ น้ำผึ้งแท้ปราศจากสารกันบูด 100%ค่ะ สามารถซื้อได้ที่วิลล่ามาร์เก็ตนะคะ เดอะมอลล์ทุกสาขา ร้านอาหารสีฟ้านะคะ และก็ที่ไฟนาวค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้นะคะขาดไม่ได้เลยนี่ค่ะหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์นะคะ สปอนเซอร์ใหญ่ของเรานั่นเองค่ะ ซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขาเลยนะคะ วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วจริงๆค่ะคุณผู้ชมนุชขออนุญาตนะคะ ขอตัวพักผ่อนให้สบายๆ อยู่ที่โรงแรมเอทัชก่อนนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ค่ะในอาทิตย์หน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ